สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่สามไม้ คิงถือถ้วย เดอะซัน หนึ่งถ้วย ไพ่ Eight of Swords นะครับ The Emperor Seven of Wands ไพ่ The Chariot ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Ten of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Knight ถืออ่ะ Nine of Pentacles นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามไม้สามไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีการคิดการบริหารการจัดการการต่อยอดการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าสองไม้หมายถึงความสำเร็จสามไม้หมายถึงการเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีแนวโน้มมีความคิดมีการคิดในการตัดสินใจที่อยากจะมีการเพิ่มเติมนะครับกับในเรื่องของศักยภาพความรู้ความสามารถการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตข้างหน้าพูดง่ายๆคือคุณอาจจะกำลังโฟกัสกับในเรื่องของการพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของการก้าวหน้ากับในเรื่องของการงานนะครับเพื่อที่จะเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าอย่างก้าวไกลนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะมีการขยับขยายเรื่องของธุรกิจมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะมีการต่อยอดการเรียนรู้การพัฒนาแล้วนำมาปรับประยุกต์ใช้กับตัวของตัวคุณเองมากขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จหรือบางคนนะครับไพ่สามไม้ยังหมายถึงไพ่ที่อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังรอคอยความหวังนะครับกับการเติบโตการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะรอในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนบางคนอาจจะรอการปรับ ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะครับ การเติบโตการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะครับหรือตำแหน่งต่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาสามไม้ยังไงก็เป็นการพัฒนาการเติบโตอยู่แล้วเพราะว่าอย่างนี้ครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Emperor แล้วก็มีไพ่ The Sun มาสองใบนี้หมายถึงตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะมีการได้ตำแหน่งชื่อเสียงนะครับได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งสูงขึ้นเพราะว่ามีไพ่ The Emperor The Sun หมายถึงความสำเร็จ The Sun หมายถึงการก้าวหน้าการพัฒนาต่อยอดที่ดีขึ้นนะครับหมายถึงความหวังใหม่ที่คุณอาจจะกำลังรอคอยใครที่กำลังรอคอยกับตำแหน่งชื่อเสียงคุณก็จะได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีขึ้นได้ในเรื่องของความสำเร็จได้ในเรื่องของการมี เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งโปรโมทเติบโตในสายงานโปรโมทเลื่อนขั้นต่างๆดีมากขึ้นเพราะว่า The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จไพ่ของขุนศึกนะครับที่สำเร็จศึกด้วยแล้วก็มีประสบการณ์มีความรู้มีสิ่งต่างๆที่เติบโตพัฒนาได้ดีมากเป็นถึงขั้น สูงสุดอะไรประมาณนี้ส่วน The Sun The Sun เนี่ยหมายถึงความสำเร็จนะครับหมายถึงในลักษณะของ การเริ่มต้นก็ได้นะครับหมายถึงการได้ ความสำเร็จที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น The Chariot เนี่ยแปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางนะครับเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเพราะมันอยู่ในช่วงเรนจ์ประมาณวันที่หนึ่งนะครับมกราจนถึงวันที่สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่มันยังเป็นช่วงหยุดปีใหม่บางคนอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ไปอะไรเงี้ยต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแบบนั้นเป็นต้นหรือบางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศก็ได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะเป็นการร่วมงานนะครับกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีเจ้านายเป็นต่างประเทศก็ได้เพราะ The Emperor เนี่ยมันเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหลักเจ้านายนะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศด้วยก็อาจจะแบบเหมือนเราอาจจะได้ลักษณะของเจ้านายใหม่นะครับหรือบางคนอาจจะมีเจ้านายมารับตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าเราแบบนี้เป็นต้นแต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีเพราะว่าโดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็จะได้รับการสนับสนุนดีมากขึ้นนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็เดินทางไกลบ่อยในช่วงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามภาคหรือข้ามประเทศก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะมีสิ่งที่ดีเข้ามาแต่การงานเนี่ยอาจจะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลยเจ็ดไม้ ใครกำลังรอคอยความสำเร็จกำลังจะมีความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณแล้ว คุณก็อาจจะต้องพยายามขยันอดทนนิดนึง เพราะตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกอย่างที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นเจ้าคนนายคน มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้การสนับสนุนจากเจ้านายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณอดทนรอคอยก็จะประสบความสำเร็จจากไพ่เดอะซันอีกเช่นกันเนาะ ก็โอเค ถือว่าการงานดีนะครับ ขอให้อดทนขยันอีกหน่อยหนึ่งคุณก็จะมีข่าวดีนะครับ ที่จะได้รับ มีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยหมายถึงความหวังใหม่ หมายถึงการได้รับการช่วยเหลือนะครับที่ดีหรือมีการเอ่อเขาเรียกว่ามีความหวังใหม่ มีข่าวดีเข้ามาอย่างที่บอกว่าบางทีความที่เราได้ข่าวดีเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ แล้วเขาอาจจะเอ็นดูช่วยเหลือเรานะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นข่าวดีในลักษณะที่ว่าเลื่อนขั้นโปรโมทนะครับนะหรือเอ่อเป็นการที่ตัวคุณเองได้ปรับในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆ ประสบความสำเร็จดีนะครับ เพราะเรามีไพ่หนึ่งถ้วย บรรยากาศในเรื่องของการคิดการทำงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีนะครับ ไพ่ใบนี้เลย Ten of Cups มีสิ่งที่ดีต่อใจนะครับ Ten of Cups คือหมายถึงมีความสุขความสมหวัง เพราะ ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงความสุขความสมหวัง เมื่อไพ่ได้สิบถ้วยแปลว่าคุณจะมีความสุขความสมหวังมีความแฮปปี้มากขึ้นนะครับ ใครทำงานเหนื่อยมานานเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแล้วนะครับ และมีการพัฒนามีการต่อยอดที่ดีด้วย เพราะความสำเร็จก็เข้าใกล้ตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูง แล้วก็มีความโดดเด่นที่ดี มีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรพัฒนาอะไรก็จะประสบความสำเร็จดี มีสิ่งที่ดีต่อใจเข้ามากับตัวคุณมากขึ้น ดังนั้นพยายามเปิดรับพลังงานในทางมุมบวกมากๆ แล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็น ยังมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณ โดยเฉพาะทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับ ถ้ามาสองเพศแบบเนี้ยแปลว่าเพศทางเลือกด้วยจะช่วยเหลือคุณดีนะครับ เพราะมีเพศหญิงคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเพศชายก็ให้กันยอมรับช่วยเหลือผลักดันกับตัวคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ทั้งสองเพศเลยดังนั้นเนี่ยคือคุณก็มีเสน่ห์เมตตาได้เนาะหรือแม้กระทั่งเพศทางเลือกคุณก็มีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาในหลายๆมิติหลายๆรูปแบบทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ การเงินเนี่ย ดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับ มีไพ่ใบเดียวขึ้นมา เก้าเหรียญเนี่ยแปลว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีการงานที่มีการเติบโตการพัฒนาที่ดีนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ถึงสิบเหรียญแต่เก้าเหรียญก็ไม่ขี้เหร่หรอกเนาะ มันก็ดีโอเคเลยเก้าเต็มสิบมันก็หมายถึงว่าศักยภาพการเงินการงานของเราดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือมันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เรามีการเงินที่ดีนะครับ แล้วก็มีการงานที่ประสบความสำเร็จถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะมีการต่อยอดการพัฒนาการเงินที่ดีอูฟูพอสมควรเลยนะครับ เพราะ Nine of Pentacles เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินที่ดี แล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะครับ มีในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆ ประสบความสำเร็จดี มีในเรื่องของณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนที่ดีด้วย ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็ทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของลาภลอยกันบ้างนะครับหรือโชคลาภกัน ขอให้โชคลาภนะครับ ให้กับชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกด้วยนะครับ ในช่วงต้นเดือนมกรานี้ ไพ่ที่ได้คือไพ่ The Fool ไพ่คิงถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคิงถือเหรียญ เห็นไหมครับ มาอีก มีโอกาสถูกรางวัล มีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับ มีคิงถือเหรียญเกิดขึ้นเลยนะ advance สุดๆ แสดงว่าการเงินของคุณจะพัฒนาจาก เก้า เหรียญเนี่ยนะครับ เติบโตขึ้นมาเป็น สิบ เหรียญเลยนะ เพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเทียบกับเทียบเท่ากับ สิบ เหรียญ แปลว่าคุณจะบริหารจัดการเรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้ดีมาก มีโอกาสมีโชค มีลาภ มีโอกาสถูกรางวัล มีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดี แต่ฟังไว้อย่างนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ช่องนี้ไม่ได้เชียร์ แล้วก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนหรือลาภลอยแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่ guideline ให้เฉยๆว่ามีโอกาสถูกรางวัล แต่นะครับ มันไม่ได้ถูกกันทุกคน และก็ไม่ได้ถูกมากถูกน้อย ถูกอะไรกันทุกคน แต่ว่าคิงถือเหรียญมายังไงโชคลาภของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ มันอาจจะเป็นโชคลาภในลักษณะของการเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นโชคลาภในเรื่องของลาภลอยก็ยังพอมีโอกาสเป็นไปได้ และมีโอกาสที่จะมีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน เมื่อกี้ขึ้นคิงถือถ้วยมาแล้ว นี่ก็เป็นคิงถือถ้วยอีก มีโชคมีลาภที่ดีจากเพศชายมากกว่านี้นะครับ เขาคอยช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จที่ดี และมีไพ่ The Fool คือมีโอกาสมีโชคลาภจากการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองนะครับ หรือมีการ เดินทางไกลแล้วประสบความสำเร็จมากขึ้น บางคนอาจจะไปเรียนต่อหรือไปทำงานต่างประเทศนะครับ หรือบางคนก็อาจจะไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้โชคได้ลาภ บางสิ่งบางอย่างกลับมา มันก็อาจจะเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ ยังไงซะก็พยายามบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะ ซื้อลาภลอยเนาะเพราะว่ามันก็ take ความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับเพราะต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยเพราะบางทีเนี่ยการยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสแต่มันก็มีโอกาสขาดทุนได้ด้วยก็ balance แล้วก็สมดุลอย่าโลภจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ